ครับนี่คือช่วงแถมนะครับ ชื่อช่วงนิทานสอนใจจากปื้มครับผม ซึ่งจะเป็นช่วงที่ผมจะมาเล่านิทานสอนใจหรือนิทานอีสปเพื่อเป็นแง่คิดให้กับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้เรื่องที่ผมจะมาเล่าชื่อเรื่อง สัญญาของแม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมแต่งเองครับผม นิทานเรื่องนี้เหมาะสำหรับลูกที่เห็นความสำคัญของแม่ น้อยกว่าสิ่งอื่นๆครับ ถ้าใครมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ลองส่งเรื่องนี้ไปให้เขาดูนะครับ มาเชิญรับชมกันได้เลยครับ มีบ้านหลังน้อยหลังหนึ่งที่มีสมาชิกอยู่กันสองคน ประกอบไปด้วยหญิงชราใจดีผู้เป็นแม่และชายหนุ่มผู้เป็นลูก แต่อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างในบ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยราบรื่นนัก เออลูกจ๋าวันนี้เรากินข้าวเย็นด้วยกันไหมแม่ตั้งใจจะทำของที่ลูกชอบเอาไว้ให้ลูกกิน ไม่ว่างกินข้าวกับแม่นะกินเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้ไม่นัดกับเพื่อนไปนะ แล้วชายหนุ่มก็ปิดประตูดังปั้งออกจากบ้านไป วันต่อมา ลูกจ๋าวันนี้แม่ทำของโปรดของลูกเอาไว้ให้ นั่งกินข้าวกับแม่ก่อนแล้วค่อยออกไปข้างนอกเถอะนะ ไม่ได้ วันนี้มีนัดคุยงานด่วน กินกับแม่นะกินเมื่อไหร่ก็ได้ไปนะ แล้วชายหนุ่มก็รีบเดินออกจากบ้านไป และในวันต่อๆมา ลูก วันนี้แม่ไปจ่ายตลาดมาได้ของดีๆมาเต็มเลย เดี๋ยวแม่จะรีบทำของอร่อยๆให้ลูกกิน กินข้าวกับแม่ก่อนได้ไหมลูก ชายหนุ่มตวาดกลับมา โอ๊ยไม่ได้ คืนนี้มีนัดกับเพื่อนต้องรีบออกแล้ว แม่กินไปเถอะกินกับแม่เดี๋ยวกินเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนเช่นทุกครั้งชายหนุ่มพุ่งทะยานราวกับจรวดออกจากบ้านไป และในคืนนั้นเองชายหนุ่มกลับบ้านมากลางดึกหลังจากออกไปเมาแอกกับเพื่อนมาแล้ว แต่พอลูกชายเปิดประตูบ้านสิ่งที่เขาเห็นก็คือ โต๊ะที่มีอาหารอยู่เต็มไปหมด พร้อมแม่ที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะอาหารรอลูกกลับมา กลับมาแล้วเหรอลูก แม่ทำอาหารรอกินกับลูกเอาไว้ กินอะไรสักหน่อยแล้วค่อยไปเข้านอนนะลูก ด้วยความเมาและรำคาญลูกชายจึงปัดอาหารที่แม่บรรจงทำสุดฝีมือเพื่อเขา พร้อมพูดว่าโฮ้ยยุ่งไม่เข้าเรื่อง ใครใช้รอกินข้าวด้วย ข้าวน่ะกินกันเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้ใครจะไปกินลงอ้วกจะแตกอยู่แล้ว แล้วลูกชายก็เดินเข้าห้องนอนไป ทิ้งไว้แต่แม่ผู้ใจดีกับกองเศษจานและอาหารในห้องที่เงียบกริบ เหตุการณ์แบบนี้ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และภาพที่จะเห็นอยู่ตลอดคือโต๊ะที่มีอาหารอยู่สองที่และเก้าอี้สองตัว กับหญิงชราผู้เป็นแม่นั่งกินข้าวอยู่คนเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกจ๋าวันนี้ว่างไหมเรามานั่งกินข้าวด้วยกันไหมชายหนุ่มกล่าว โอ้ยมันจะอะไรนักหนากันเรื่องกินข้าวเนี่ยทำไมไปกินกับคนอื่นไม่ได้เลยหรือไงฮะผู้เป็นแม่นิ่งเงียบและผิดหวังเหมือนทุกทีแต่ในครั้งนี้แม่ตัดสินใจจะพูดตอบลูกชายว่า แม่ก็แค่อยากมีเวลาได้กินข้าวพูดคุยกับลูกตามภาษาแม่ลูกเหมือนสมัยตอนลูกเด็ก ๆ บ้าง อยากเห็นหน้าลูกตอนกินอาหารของแม่อย่างอร่อยๆบ้าง ชีวิตแม่ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกเท่านั้น ถ้าไม่ให้แม่กินข้าวกับลูก แล้วจะให้แม่ไปกินข้าวกับใครล่ะลูก หลังจากนั้นน้ำตาของแม่ก็เริ่มรินไหลออกมาทำให้ชายหนุ่มที่กำลังรีบร้อนจะออกไปข้างนอกต้องหยุดชะงักลง เดี๋ยววันนี้จะรีบกลับมากินด้วย รอไปก่อนแล้วกัน ชายหนุ่มพูดไปด้วยความรำคาญแม่ เพราะอยากรีบออกไปข้างนอกนั่นเอง แต่ถึงจะพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้นแม่ก็ยังตอบกลับไปว่า จริงเหรอดีจังเลยลูกงั้นเดี๋ยวแม่จะทำอาหารที่ลูกชอบทั้งหมดเอาไว้ให้ลูกนะชายหนุ่มไม่ตอบแม่และรีบเดินออกไปนอกบ้านพร้อมคิดในใจว่าโอ้ยผมกำลังรีบๆข้าวน่ะกินด้วยกันตอนไหนก็ได้แค่ทำไมต้องวุ่นวายจุกจิกด้วยนะผู้เป็นแม่ตะโกนตามหลังลูกชายมาว่าสัญญากับแม่นะลูกว่าเย็นนี้จะมากินข้าวเย็นด้วยกันลูกชายตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงรำคาญเดินจากไปให้เร็วกว่าเดิมว่าเออสัญญาสัญญาพูดมากจังวะ แล้วลูกชายก็เดินหายไป แต่ถึงจะโดนลูกชายตอบกลับด้วยท่าทีรำคาญแม่ก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแม่รีบเดินไปหยิบตะกร้าคู่ใจสำหรับจ่ายตลาดและรีบเดินออกจากบ้านไปท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวเมื่อแม่มาถึงตลาดแม่ซื้อวัตถุดิบทุกอย่างสำหรับทำในสิ่งที่ลูกชายชอบอย่างมีความสุขต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนของที่ซื้อมาหนักแค่ไหนหญิงชราก็ยังคงตั้งใจซื้อของอย่างเต็มที่ต่อไปเพื่ออาหารเย็นสุดพิเศษของลูกชาย จนกระทั่งตกเย็นชายหนุ่มก็กลับมาที่บ้านเพื่อจะกินข้าวกับแม่ตามที่ได้สัญญาเอาไว้ระหว่างกำลังจะเดินเข้าบ้านเจ้าตัวยังคงบ่นอุบอิบกับตัวเองว่า แทนที่คืนนี้จะได้ไปเที่ยวยาวๆดันต้องกลับมากินข้าวบ้านก่อนเสียเวลาจริง ชายหนุ่มเปิดประตูบ้านพร้อมตะโกนว่าเอ้ากลับมาแล้วมามามากินข้าวกินข้าวแต่ผมไม่มีเวลามากนะผมนัดเพื่อนเอาไว้ต้องรีบออกไปข้างนอกต่อแต่ชายหนุ่มก็ต้องตาค้างไม่เห็นอาหารบนโต๊ะเพราะอาหารวันนี้พิเศษกว่าทุกๆวันมีอาหารทุกอย่างที่ตัวชายหนุ่มชอบเท่าที่เขาจะนึกออกได้และที่หัวโต๊ะก็มีผู้เป็นแม่นั่งงีบหลับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอิ่มเอิบอยู่ท่ามกลางอาหารมากมาย แม่ทำอาหารทั้งหมดนี้ให้เราหรือเนี่ยชายหนุ่มคิดในใจชายหนุ่มรู้สึกดีใจที่แม่ทำอาหารให้ตนมากขนาดนี้จึงเดินไปหาแม่ที่นอนฟุบอยู่ตรงหัวโต๊ะพร้อมพูดว่าแม่ ผมไม่คิดเลยว่าแม่จะตั้งใจทำอาหารขนาดนี้ขอบคุณนะครับแม่มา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 เรามานั่งกินข้าวดีกว่า หญิงชราผู้เป็นแม่ยังคงนั่งงีบหลับไม่ยอมตอบลูกชาย แม่รีบกินกันเถอะเดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อนนะผู้เป็นแม่ยังคงเงียบๆไม่ตอบอะไรเช่นเดิมเอ๊ะแม่ตื่นได้แล้วผมกลับมาแล้วนะอยากกินอาหารบนโต๊ะนี่จะตายแล้วเนี่ยเร็วๆๆชายหนุ่มจึงเดินไปจับตัวแม่และในวินาทีที่เขาแตะโดนตัวแม่นั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างผิดแปลกไป สัญชาตญาณของชายหนุ่มถูกต้องเพราะเสี้ยววินาทีต่อมาเขาก็รู้ได้ทันทีว่า แม่ของเขาไม่หายใจแล้ว ในวันต่อมาชายหนุ่มนั่งเงียบอยู่หน้าศพแม่ที่งานศพท่ามกลางเสียงคนซุบซิบนินทา
เห็นว่าตายเพราะเหนื่อยเกินไปน่ะ นั่นสิแก่ขนาดเนี้ยไม่มีใครคอยรับคอยส่งต้องเดินไปจ่ายตลาดคนเดียวทุกๆวัน เจ้าลูกอกตัญญูนั่นจะรู้สึกอะไรบ้างนะ ไม่หรอกฉันได้ยินมาว่ามันน่ะรำคาญแม่มันจะตาย น่าสงสารคุณป้าเนาะดันมีลูกอกตัญญูแบบเนี้ย
สารพัดคำนินทากระจายไปทั่วงานศพแต่ในหัวของชายหนุ่มกลับไม่มีเสียงผู้นั้นเข้ามาในหัวเลยชายหนุ่มจ้องมองมือของแม่ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์และนึกในใจว่า แม่นี่มือเหี่ยวมากขนาดนี้แล้วนะ แก่ขนาดนี้แล้วแต่ทำไมเราไม่เคยสังเกตเห็นเลย เรามัวจะสนใจในชีวิตประจำวันของเรามานานกี่ปีแล้วถึงได้ไม่รู้เลยว่ามือแม่นี่เหี่ยวและชรามากขนาดนี้แล้ว ทำไมเรายังคิดว่าแม่แข็งแรงดีอยู่ทุกครั้งที่แม่ชวนเรากินข้าวเรามักตะคอกกับแม่ตลอดว่า กินข้าวกับแม่น่ะ กินเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ เรากินข้าวกับแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะกินอะไรไปนะทำไมเราจำไม่ได้เลย ชายหนุ่มหันไปมองอาหารมากมายที่นำมาไหว้ในงานศพของแม่เขา แล้วน้ำตาของชายหนุ่มก็ค่อยๆรินไหลออกมา แต่ต่อให้น้ำตาของเขาจะไหลออกมามากแค่ไหน แม่ของเขาก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาตลอดกาล
โอ้โห อาหารของแม่อร่อยทุกอย่างเลย ผมมีความสุขจัง งั้นเหรอลูก ถ้าลูกชอบแม่จะทำให้ลูกกินตลอดไปเลยนะ จริงเหรอแม่ แม่สัญญากับผมนะ จ้า แม่สัญญา
จบบริบูรณ์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทะเลาะกับแม่หรืออย่าปล่อยปละละเลยแม่จนเกินไป เพราะผมเชื่อว่าคุณคงไม่อยากให้มือที่เหี่ยวอยู่แล้วมันเหี่ยวลงไปมากกว่าเดิมเพราะความเหนื่อยจากตัวเราหรอกนะครับ อย่ามองข้ามแม่ของเรานานจนเกินไปครับ อย่าให้คุณมารู้ตัวอีกทีคือวันที่คุณไม่มีมือแม่ให้จับแล้ว ถึงเวลานั้นคุณจะจับจะบีบมือแม่ให้ตายยังไงแม่ก็ไม่รับรู้หรอกครับ ว่าคุณกำลังจับมือท่านอยู่ อะไรยอมยอมแม่ได้ก็ยอมยอมไปเถอะครับ เพราะที่แม่ทะเลาะกับเราหรือมีความต้องการจากเราโดยพื้นฐานของทั้งสิ้นทั้งปวงแล้ว มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย นอกเสียจากแค่คำว่าแม่รักเราไงครับ เราไม่รู้ว่าแม่เราจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน ช่วงระหว่างที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ หากแม่อยากกินอะไร แม่อยากไปไหน แม่อยากทำอะไร ไปทำร่วมกับแม่ซะนะครับอ่ะแล้วตอนนี้ก็เดินไปจับมือของแม่เถอะนะครับ เพราะไม่มีแม่คนไหนอยากสะบัดมือเราออกจากมือของท่านหรอกครับ รีบทำซะก่อนที่วันหนึ่ง คุณจะไม่มีมือเหี่ยวๆนี้ให้จับอีก